กดปาบหนึ่งที กดปาบสองทีโอ้โหแล้วแม่งก็กินเลย สุดยอดมึงทำดีมาก แล้วใบนี้ล่ะเพื่อน ไอ้นี่ก็ยากนะถ้าไม่มีถ้าไม่มีปีศาจอะยากแต่ถ้าหันซ้ายหันขวาแล้วก็ก็โวจิน <laughs> แล้วก็บัฟไปนี่ เฮ้ยแล้วผมก็เจอแต่นากาที่มันเป็นไอ้นี่เว้ย ซื้อนี่โล เฮ้ย โอ้ยไอ้นี่ดี ถูกปะมันไม่มีตัวอื่นอยู่แล้วถูกไหม เฮ้ยอยากได้ตัวนี้ไง ตัวนี้ไงที่เราอยากได้ เนี่ยเอาโจรสลัดตัวนี้มาให้ผม เฮ้ย ยังไงวะ ยังไงไม่รู้ รู้แต่บัฟมันไปก่อน บัฟแอคแท็กไอ้นี่บัฟเลือดไอ้นี่ เดี๋ยวถึงเวลานั้นมันก็ไม่สำคัญแล้วแหละ เพื่อ เพื่อ โอ้โห มันเข้มข้นมากเลยว่ะ มันเข้มจนซะเหลือเกิน อืมสวยอยู่โอ้สวยอยู่ โอ้เกือบสวย ผมต้องเอาแล้วว่าผมไม่อยากแพ้อะ เพราะว่านายอะ tier หกยังไงล่ะ เนี่ยผมอยากได้ตัวเนี้ยอยากได้ตัวนี้ โอ้แล้วบอกเลยว่านะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีสิทธิ์ตายไว้เนี่ย แย่ละ ไม่นะนั่นไงโอ้โหมันไม่อ่วมเลย มันไม่อ่วมเลย ไอ้นี่คือแบบ healthy มากในขณะที่อีกตัวหนึ่งคือตายหาไปแล้ว up tier ปะ คือไอ้นี่อะ คือไอ้นี่ ผมอยากจะลุ้น triple ด้วยการแบบขายนี่แล้วจิ้มไอ้นี่ไหม ไม่ดีกว่านะ ลงไอ้นี่มาแล้ว กี่เผ่าวะนะ กี่เผ่าวะนะ โอ้โหเรียบร้อย ทำได้ยังไง ถ้ามันเป็นเคลลี่ให้ผมนะ ปาบโอ้โอ อะไรเนาะ นายพูดว่าอะไรเนาะ ผมพูดว่าถ้ามันเป็นเคลลี่ให้ผม บัมเปอร์กลัวไหม จะได้ไม่เสียใจภายหลัง มันก็เศร้าๆหน่อย ไอ้นี่มันเริ่มไฟแล้วมันทำอะไรวะทำไมอยู่ดีๆมันมีเอฟเฟกต์วะ มันขู่เราวะวะ เริ่มไฟมาแม่งจืด เอาผมเจอผีเอาผมได้ triple What the หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ ผมจะทำไงให้ stat มันมาอยู่ที่หัวไอ้นี่วะ ค่อยว่ากันเงี้ยละ เฮ้ยนี่ไง มาสเตอร์เกรดิต แรดิน สิบสองใช่ไหมพอใช่ไหมพอ อ๋อเออว่ะ มันเป็น stat ที่ยืมเข้ามาอีกทีนึงนี่ว่ะ ผม Golden Touch หรือว่าผมจะ golden ไอ้นี่ด้วยวิธีนี้ Golden Touch ดีกว่าไหม แล้วเดี๋ยวค่อยหาวิธีเอา ผมก็บาไปนี่อีกทีนึง เสร็จแล้วผมก็ สลับ stat ใส่สักตัวหนึ่ง นั่นน่ะ อันน่ะโอ้โห หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบอีกแล้วมึงหยุดหวานเจี๊ยบเดี๋ยวนี้ ถ้ายังไม่มีทอนมันก็ยังอ้าว ไอ้ที่ที่เปลี่ยนแบบ ฮัลโหล มันเปลี่ยนจากคือมันเปลี่ยนเป็นแบบกีกี้ไปเลยอะ ได้เหรอวะ มันจะฟื้นทันเหรอวะ มัน golden ทุกตัวตัวละ turn ตัวละ turn เงี้ย แต่ว่าบอร์ดมันจะสเกลยังไงให้ฟื้นกลับมาทันวะ ยากเลย ตัวนี้ ผมโลไหมอะ ไอ้นี่ก็ดีนะ แต่ว่าผมไอ้นี่อ่ะผมอยาก เฮ้ย ไอ้นี่กินไง เออทำไมผมไม่ golden ไอ้นี่ไปวะ พลาดละ เรียบร้อยงับงับ baby what's up ไปแล้ว golden แล้ว golden touch มันเยอะจังวะ เอาวะ คือมันต้องคิดให้ดีหน่อยแค่นั้นเองเพราะว่าถ้าผมสลับปุ๊บแล้วผมใช้ไอ้นี่พลาดไอ้นี่กินก่อนก็เบอร์ เราก็ต้องสลับแล้วใช้สองใบถูกไหมสองใบนี้ก่อนที่เหลือว่ากันทีหลัง สบายถ้าแก็บอย่างเงี้ยสบาย เพราะว่าสุดท้ายแล้วผมยังมีไอ้นี่อยู่ไง ไอ้ Base Collector ตัวเนี้ยมันจะคอย ชี้นำ แสงธรรมนำทาง แล้วแล้วผมก็ได้เล่น เจลเลเมนทัลที่แบบว่า รู้สึกว่าโอเคขึ้นมาสักที นะ ผมต้องการใครผมต้องการเฟลบอลที่เป็น golden นะ แต่ว่าผมจะทำยังไงวะ ถ้าผมแบบฟอร์สแล้ว golden อย่างเงี้ยผมก็ ไอ้นี่ไม่ได้อะสลับ stat ไม่ได้ปะ Eye of the Earth มาเถอะ ไอ้นี่อะ อุ้ยมันงับใครไป ซื้อนี่อะ ขายนี่อะ ซื้อนี่อะ แล้วก็ลงไอ้นี่ ก็ต้องสลับก่อนถูกไหมขายนี่ทิ้งสลับก่อน แล้วก็กดนี่ก่อน โอ้โหมันกินตัวแรกเดียวอะ ของดี โกลเด้นก่อนนะ อ้าวชิบหายแล้ว หนึ่งตัวท้วน อันนี้กี่ที วัดดวงกับห่วงสปอนเซอร์แคน ป้าบนั่นไงโดนไปแล้ว ขอบคุณมากนะ โอ้สามพันสี่แล้วเหรอ ถ้าว่ากันด้วยตัวเลขแล้วผมก็ไม่น่าจะแพ้ ที่เหลือก็แค่หาทอน หาสแกมไอ้นี่เป็นสแกมละหนึ่งนะ หาทอนมาเสริมไอ้นี่ไปถูกไหม อันนี้ขายทิ้งลงอันนี้ ซื้อโล ซื้อรีลอยเก็บไปไหม บีดกับอะไร มิกมิเนียนนะ ปรับ stat ดีกว่าไหมครับปรับ stat ปรับ stat ดีกว่า ไอ้นี่ก็ดีนะ ทอนนะทอนก็ดีนะ เฮ้ยถ้าเกิดว่าผมไม่ไอ้นี่มันจะ มันจะโดนซะก่อนหรือเปล่า ปราบเจ็ดพัน เฮ้ยผมต้องขายนี่ทิ้งวะ เดี๋ยวมันจะซ้ำรอย ประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอย ทอนไข่ไอ้นี่เจ็ดพันไปแล้วทอนตัวเล็กแล้วกันนะ ได้อีกกี่ทีได้อีก อ๋อได้หมดเลยนี่หว่า ถ้าเกิดรอบนี้มันซวยก็เดี๋ยว อ่ะ ทีนี้ก็แค่นี้ไหม พวกนี้ไม่จำเป็นต้องลงหรอก stat ไปลง creep สักหน่อยได้ไหม creep ต้องการ stat พีทพีทพีท หมู หมูน้อยสามตัวผู้โยนบัตรเจมสามเมตรเงี้ยละเรื่อง stat ผมไม่แพ้อยู่แล้วอะเพราะฉะนั้น ผมแค่ต้องการเอ่อ เคลียร์ ดี วาย คิว ไอ้นี่ลง แล้วก็ summon อีกสักตัว scam อีกสักตัวไหม creep ถ้ามันโยนไอ้นี่ไปที่ creep ก็น่าจะไม่มีปัญหา ซื้อไอ้นี่ก่อน กดป้าบหนึ่งที กดป้าบสองทีโอ้โหแล้วแม่งก็กินเลย สุดยอดมึงทำดีมาก แล้วใบนี้ละเพื่อน แม่งไม่มีที่ลงแล้ว โล เดี๋ยววอนก่อน แล้วเธอหน้าผมขายใครอะ คลิปผมยังตัวละร้อยอยู่เลยอะไอ้นี่เท่าไหร่ ไอ้นี่สี่พันเจ็ดกับห้าหมื่นสองใช่ไหม ไอ้นี่เท่าไหร่ ไอ้นี่สามพันสองกับสี่หมื่นสองแล้วไอ้เวนเนี่ย สองพันห้ากับสามหมื่นห้าอย่างเงี้ยเหรอ เออหมูกินแม่นมากเลยอะ แม่นจัดเลย สองตัวงับสองตัวงับอย่างงี้ใช่ไหม ผมเอาพิษไว้หลังเงี้ยเหรอ อู้พันสี่ คิดว่าใหญ่ปะล่ะ คิดว่าพันสี่มันใหญ่ปะล่ะเพื่อน ก็ใหญ่แหละเออถ้าถามกูกูว่ามันก็ใหญ่แหละ และแล้ว เย้